คู่หูตะลอนชิม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆของพวกเรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คู่หูตะลอนชิมมาอีกแล้ววันนี้พี่น้องกระติ๊บได้บอกพี่ขวัญไว้ใช่ไหมว่า
ชิมหน้า <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยว
อยากกินก๋วยเตี๋ยว วันนี้พี่ก็จัดให้
ได้เลย
วันนี้พี่พามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้ง
โอ้ต้มยำหมูเด้ง
จะบอกว่า ทีเด็ดเขาอยู่ที่ความเปรี้ยวของมะนาว
อุ้ย
ซึ่งได้
มะนาวมันมีดียังไงคะ
ของดีของเพชรบุรีด้วย
เพชรบุรีของเด่น
เป็น
มะนาวเพชรบุรีก็คือมะนาวแป้น
ใช่ มะนาวพันธุ์แป้นประไพ
แป้นลำไพ
แป้นละอ๋อใช่ใช่ใช่พี่พูด
ใช่
ใช่
ทดสอบความรู้หนูแหละ
นี่ โอ้
เออมะนาวแป้นลำไพเนี่ยเขามีดีหรือเด่นในเรื่องอะไรคะพี่ขวัญ
ย ใช่ เปลือกบาง
เปลือกบางและรสชาติน้ำอุ๊ย
น้ำเยอะ รสชาติก็ไม่ใช่เปรี้ยวปู๊ดออกไปเลยคือรสกำลังอร่อยใช่เดี๋ยวพี่จะพามากินแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำเด็ดมาก
เปรี้ยวอร่อย อืม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ โอเคค่ะ
อยากสิอยากกินสิ
เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามันจะเด็ดเหมือนที่พี่ขวัญพูดไหม
ใช่ ไป
ไปถึงครัวกันเลยค่ะ
ไปเลยจ้า
เอาละค่ะพี่ขวัญ
ใช่นี่
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะเนี่ย
พี่พามาหลังร้าน
ทาว่าหลังร้าน
พามาหลังร้านมาดูเลยมาดูวิธีการทำเลย
อืม
เดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของร้านกันนะคะตอนนี้เขากำลังทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าอยู่
ได้เลยค่ะ โอ
เดี๋ยวรอสักครู่
้
เดี๋ยวเราจะคุยกับ พี่เขาว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ที่นี่สูตรยังไง
สูตรเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะได้เลยค่ะรอลิ้มลองกัน
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวน้องกระติ๊บต้อง คุ้นๆแน่เดี๋ยวพี่จะ
ใช่มันน่าคุ้นๆใช่ไหมคะเอ๊ะ
ใช่ใช่
พี่ขวัญพูดมาอย่างนี้แล้วหนูชักสงสัยแล้วล่ะค่ะว่าเจ้าของร้านหรือว่าคนที่จะมาปรุง
ใช่ ใช่ไหม ใช
ก๋วยเตี๋ยวให้เรากินเนี่ยคือใครเดี๋ยวอดใจรอสัก
่ ใช่เพราะว่า พี่แอบคุยกับเขามา <laughs> พอน้องกระติ๊บได้รู้น้องกระติ๊บได้รู้ใช่ใช่เดี๋ยวพี่
มีแอบคุยหลังไมค์ด้วย
เชิญค่ะพี่
อ้าว
โอ้โหพี่
สวัสดีค่ะ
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 คุณไหมคุณไหมคุณไหม
เอ๊ะคุ้นแล้วล่ะค่ะพี่บุตรคนสวยของเรานี่เอง
ใช่ นอกจากทำน้ำ
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ด
ครบเครื่องเลยค่ะ
มาแนะนำด้วยวันนี้นะใช่
ของคาวของหวานวันนี้จะมีเมนูอะไรมาแนะนำคะ
วันนี้เป็นต้มยำหมูเด้งนะคะ
ต้มยำหมูเด้ง
อืม
ราคา30 บาท
อือหือถูกด้วย
แต่ว่า วัตถุดิบ
อืม
คุณภาพคับหม้อ
ขับหม้อขับถ้วย
อืม
เพราะว่าเราใช้น้ำซุปของเราเนี่ยนะคะ
กันเลยทีเดียว ค่ะ
เราใช้น้ำตาลโตนด
น้ำตาลโตนดอีกแล้วเห็นไหมล่ะ
อุ้ยของดีเมืองเพชรค่ะ
เห็นไหม อืม
ความเปรี้ยวของต้มยำเราใช้มะนาวแป้น
ก็
มะนาวแป้น
ค่ะ แล้วก็ ใส่ดอกเกลือลงไปในน้ำซุป
มีดอกเกลืออีก
แต่ว่าถ้าที่อื่นก็จะใช้
สามรสชาติเหมือนเดิม
รสชาติ
น้ำตาลกรวดแต่เราไม่ได้ใช้น้ำตาลกรวดเราใช้เป็นน้ำตาลโตนด
โอ
ใช่เป็นของดีเมืองเพชรหมดเลย
้ งั้นเรามาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยว
ขั้นตอน หนูเอา
ให้พี่
วุ้นเส้นอ่ะหนูเอาวุ้นเส้น
ได้
ก็ของพี่ก็มีเกี๊ยวไหมคะวันนี้เกี๊ยวเรามีไหมหรือไม่มี
ไม่มีเป็นเกี๊ยวค่ะเป็นเส้นอย่างเดียว
เจ้าจะมีเป็นเส้นใช่ไหม เราจะมีเส้นอะไรบ้างคะตอนนี้
มีวุ้นเส้น
มีเส้น
เส้นบะหมี่เส้นเล็กใช่ค่ะแล้วก็เป็น
อ๋อตรงนี้
หรือว่าเราจะให้พี่เขาจัดการให้เลยว่าเมนู
เส้นหมี่ค่ะ
ให้พี่เขาแนะนำเมนูที่เป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้าน
ได้พี่จัดให้
ได้
จัดมาเลยจัดมาเลย
เลยค่ะพวกหนูคนละถ้วยเรา
เชิญค่ะเชิญ
มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง
เดี๋ยวทำให้น้ำซุปจะหอมขึ้นนะคะ
กระเทียมเจียวนี่ทางร้านก็เจียวเอง
แล้วก็ โอ้ค่ะเจียวเองด้วย ทุกอย่างทำเองหมด
ใช่ค่ะ
พอเราทำเองเราสามารถคัดสรรวัตถุดิบดีๆอะค่ะ
ทำให้ลูกค้าที่มารับประทานอาหารน่ะปลอดภัย เพราะว่าเจ้าของร้านผลิตเองทำเองของทุกอย่างนี่ไม่มี
ใช่ สารเจือปน
สิ่ง ใช่สิ่งเจือปนนี่กำลังจะเอาน้ำซุปใส่ในที่เราปรุงไว้ละ
ว้าว โอ
นี่
้
หน้าตาน่ากิน หอมเลยกลิ่นหอมมาเลยหอมมาแต่ไกลเลย
โอ้พี่ขวัญหอม
หอมนะ
โอ้
หิวยังหิวยัง
เริ่มแล้วค่ะน้ำลายเริ่มถึงนี่แล้วค่ะ
ใช่
ยั่วยวนมากเลยค่ะ
แล้วก็
ทั้งรสชาติ
อ๋อ มีแผ่นเกี๊ยวให้ด้วย
กลิ่น โอ
หน้าตาน่ากินมาก
้ต้มยำหน้าตาน่ารับประทาน
อันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
ว้าว
ได้แล้วน้องกระติ๊บ
เสร็จแล้วสำหรับหนึ่งถ้วยอ่ะ
เป็นบะหมี่ค่ะ
นี่อันนี้เป็นเส้นบะหมี่ เห็นไหมคะ
ว้า
หน้าตาน่าทานมากเลย
ว
มีหมูเด้งด้วย
ดูความแผ่นของหมูเด้งเนี่ยค่ะเขาดูแบบ
นี่ เห็นไหม
อ่า
น่ากินน่ากิน
ลูกชิ้น เนี่ย เดี๋ยวรอชิมพร้อมกันดีกว่าค่ะ
ใช่ หอมมาก หอมมาก เดี๋ยวดู ที่รอเมนู ของน้องก็ได้ไปเลยค่ะวุ้นเส้นโอ้วุ้นเส้น
ของหนูวุ้นเส้นค่ะของหนูวุ้นเส้น ถือว่าเรานี่พิเศษมากเลยนะคะได้ตามมาดูถึงก้นครัวกันเลยทีเดียว
ใช่ ใช่
เราก็เห็นหน้าตาของ
ได้
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวใช่แล้วเห็นไหมคะนี่
หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ
มีหมูเด้งชิ้นใหญ่ๆด้วย
ใช่หมูเด้ง
นะคะ ใช่ ต้องชิมกันแล้วล่ะน้องติ๊บ
หมูเด้งนี่ทางร้านก็ทำเองนะคะวัตถุดิบส่วนใหญ่เนี่ย
ใช่
พี่บุตรก็จะเป็นคนทำเองเนาะไม่ว่าจะเป็นหมูเด้ง
ใช่
ค่ะ
การคั่วถั่ว
ใช่
น้ำซุปต่างๆแล้วก็ของดีของเด่นนะคะเมืองเพชรบุรีอย่างเช่นน้ำตาลโตนดมะนาวแป้นแล้วก็ดอกเกลือค่ะก็คัดสรรและรวมอยู่ในชามนี้แล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะพี่ขวัญ
รสชาติ รสชาติกลมกล่อมมาก
โอ
ถูกใจเลยถูกใจเลย
้ ถึงว่านั่งเงียบเลยให้หนูกับพี่บุตร
ถือว่า ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะไม่ต้องปรุงเลยวันเนี้ยอืม
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมคะอ่ะแล้วหนูบ้าง
อืม
หนูชอบก๋วยเตี๋ยวแล้วหนูแบบ
อร่อยมากเลยค่ะ อืม
ต้องลองชิม
ลองทานค่ะ
คล่องเลยคล่องคอ
จะมีกลิ่นหอมของมะนาว
อืม อืม
พี่ขวัญไม่ต้องปรุงเลยพี่บุตร
ใช่อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม ต้องลองชิม
คือใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือว่า
อร่อยมาก
แบบสาวๆแบบเราอะเนาะชอบแซ่บๆอร่อยแล้วรสชาติกลมกล่อมค่ะไม่มีรสชาติใดที่มันโดดไป
อือฮึ ใช่ ใช่ หอม
แล้วก็ถั่วที่ทางร้านเขาคั่วเองเนี่ยค่ะมันจะมีความมัน
อืม หอม
ซึ่งมันช่วยเสริมกับรสชาติของ ความเผ็ดแล้วก็ความหวานความเปรี้ยว
ใช่ ใช่
ดีมาก
ใช่กลมกล่อม
อร่อยค่ะ แล้วก็ถ้วยเนี้ยค่ะที่เราเห็นเนี่ยค่ะ หมูเด้งเยอะแบบนี้ ลูกชิ้นแล้วก็เกี๊ยวด้วยเนี่ยค่ะราคาแค่
30 บาท
30 บาท
30 บาทค่ะถูกและดีมีอยู่จริงอยู่ที่นี่นี่เอง
ถูกถูกเห็นไหม ที่ เป็นไงเป็นไง
บอกที่ตั้งพิกัดร้านด้วยค่ะ
ใช่
ร้าน อยู่ติดถนนนะคะ ตรงข้ามกับสาธารณสุขเมืองค่ะ ถ้าลูกค้าไปไหว้พระที่วัดเขาบันไดอิฐเนี้ยค่ะเลยวัดเขาบันไดอิฐมาประมาณ350
อ๋อค่ะ ค่ะ
เมตร
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะซ้ายมือจะเป็นสาธารณสุขเมือง ลูกค้าก็
อืม
เตรียมแบบยูเทิร์นกลับ
อืม
ยูเทิร์นเลี้ยวกลับมา
ได้เลยค่ะใช่ ร้านจะอยู่ตรงข้ามเลย
ร้านอยู่ติดถนนเนาะมองหาได้ง่ายค่ะ
ใช่ค่ะ ป้ายก๋วยเตี๋ยวจะโดดเด่นอยู่ด้านหน้าค่ะ
ได้เลยค่ะโหพี่ขวัญเงียบเลยนะ
อืม
แต่หนูต้องมีชามสองแล้วค่ะมันอร่อยจริงๆคือรสชาติถูกปากราคาถูกใจ
อร่อยมากอร่อยมาก อืม
แม่ค้าก็สวยซะขนาดนี้
ใช่แล้ว ลองชิมลองชิม
งั้นก็ขอเชิญทุกท่านนะคะเข้ามาลิ้มลองกันคือไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำธรรมดาเขารวมสิ่งดีๆที่อยู่ในเพชรบุรีไว้ในถ้วยนี้แล้วราคาหาได้ยากนะคะ 30 บาทได้เยอะขนาดนี้พี่ขวัญ
ใช่ อร่อยมากค่ะ อืม ใช่ ใช่ 30 บาท เยอะแยะเลยมีทั้งหมูเด้ง ก็คุ้มแล้ว
ลูกชิ้น
ใช่ลูกชิ้นอีกมีแผ่นเกี๊ยวอีกโอ้โหแล้วรสชาติอร่อยมาก
และเมนูคือพี่บุตรไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ ก็จะมี เป็นข้าวกะเพรานะคะ แล้วก็มีเป็นอาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี
อืม อืม
แล้วก็พิซซ่าสปาเกตตี้ค่ะ
อืม
ที่ร้าน
มี
ค่ะ
จะแบบหลากหลาย
อ๋อหลากหลายเมนูก็คือว่ามาร้านนี้ร้านเดียวจบ
ใช่
ใช่
ของคาวของหวานน้ำดื่มเนาะ
ใช
ใช่
ขน่ม
อืม
ครบถ้วนเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็ที่จอดรถ
อิ่มยัง สะดวกสบายค่ะเพราะว่าอยู่ติดถนนใช่อยู่ติดถนนที่จอดรถ
สบายอยู่ข้างถนนใช่ ใช่ อันนี้ถ้าว่าร้านเปิด
ร้านเปิด
กี่โมงถึงกี่โมง
ร้านเปิด9 โมงเช้าค่ะ ปิดเราประมาณ2
นะ
ทุ่ม
2 ทุ่ม
อืมมาได้ตลอดเลยใช่ไหมน้องกระติ๊บ
ใช่ อากาศดีด้วยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านคือทางด้านข้างๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นนาแล้วก็จะเห็นต้นตาลโตนด
ใช่ ใช่เห็นเขียวๆมีนา
จะเห็นผลโตนดเนี่ยค่ะที่เรานำมาทำเป็นน้ำตาล
ใช่
ใช่
เราก็จะเห็น
แล้วก็
ชื่นใจอิ่มท้องอิ่มใจบรรยากาศก็ดีที่สำคัญเจ้าของร้านสวยขนาดนี้กินไปเพลินเลยค่ะ
ชื่นใจ ค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่ขวัญวันนี้
ลองชิมลองชิม อร่อยอร่อย หยุดไม่อยู่หยุดไม่อยู่หยุดไม่อยู่
ใช่ไหม หยุดไม่อยู่แล้ว งั้นก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมทางบ้านแล้วค่ะตอนนี้พิธีกรสองท่านไม่ไหวแล้วเช่นกันค่ะวันนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนนะคะขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะโอกาสหน้าพวกเราจะพาทุกท่านไปชมไปชิมร้านไหนติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะ หิว